สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันฟื้นตัวขึ้นเข้าใกล้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แต่ในที่สุดช่วงกลางคืนก็มีแรงเทขายออกมาอีกรอบหนึ่ง ทำให้ราคาทองคำหลุด สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ ลดลงถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น บอนด์ยิลด์สหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำนะคะ แต่ว่าราคาทองคำตอนนี้ ก็ยังอาจจะเจอแรงเทขายอยู่ เพราะว่า ทองคำอาจจะเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ปีนี้ให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นนะคะ ผลตอบแทนให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนักลงทุนก็อาจยัง มีการเทขายเพื่อทำกำไรเราก็ล็อกเพื่อเอาผลตอบแทน นะคะ เราก็ถือเงินสด ท่ามกลางเศรษฐกิจสหรัฐที่กังวลว่าจะเกิดภาวะถดถอย ค่ะ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เข้ามาซื้อทองคำเมื่อวานนี้ สามจุดหนึ่งหก ตันค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่มีการประกาศตัวเลข เศรษฐกิจที่สำคัญอะไรนะคะ คือสัปดาห์นี้ที่สำคัญก็ประกาศไปแล้ววันอังคารก็คือ ดัชนีภาคการบริการที่ออกมาดีขึ้น แล้วก็ มีวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ปกติก็ประกาศทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนะคะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าอย่างไงก็ยังคาดการณ์ได้ยากนะคะว่าอาจจะเจอแรงเทขายอยู่ ดังนั้นการลงทุนก็ยังอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เบื้องต้นให้แนวรับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ และ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ แนวรับหลังเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน ยังคาดหวังว่าถ้าลงมาตรงนี้นะคะ อาจยัง มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้น ส่วนแนวต้าน สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ตัวเลขกลมๆนะคะ ผ่านขึ้นไปได้ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งเมื่อวานของสมาคมปรับเปลี่ยน สิบสาม ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นหกร้อย บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่น บาทถ้วนนะคะ เราก็มีโอกาสหลุด สี่หมื่น บาทให้เราเห็นแล้วนะคะ อาจจะเห็น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แนวต้าน สี่หมื่นสามร้อย บาท และ สี่หมื่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะ ตอนนี้นักลงทุนก็คง ว่าจะซื้อสะสมดีไหมนะคะ จริงๆถามว่าก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมาให้เราซื้อ แต่ว่าก็อาจจะต้องแบ่ง ทยอยสะสม นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยมั่นใจมากว่าราคาทองคำจะ โดนเทขายอีกรอบไหม นะคะ ค่อยๆทยอยสะสม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ เราก็เผื่อประมาณสัก สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ นะคะ ค่อยๆทยอยเก็บไปก่อนดีกว่า นะคะ ยังไม่ต้องซื้อ เต็มพอร์ต ส่วน โกลด์ ฟิวเจอร์ แนะนำเปิดฝั่งขายถ้าเกิด เข้าใกล้ประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ให้จุดขายตัดขาดทุน สองพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ โกลด์ ออนไลน์ฟิวเจอร์ เปิดฝั่งขายที่ประมาณ สองพัน สี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน สองพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวาน อ่อนค่าลง สิบหก สตางค์นะคะ สามสิบห้า บาท สี่สิบสาม สตางค์ ก็ช่วยหนุนราคาทองแท่งในช่วงนี้พอสมควรนะคะ เงินบาทมีแนวโน้มที่อาจจะอ่อนค่าลงต่อนะคะ เมื่อคืนดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แนวรับ สามสิบห้า บาท สามสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบห้า บาท สิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ อาจจะ trading ตามกรอบไปก่อนนะคะสำหรับการลงทุนในตัว ยู เอส ดี Future ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ